เวลาวันพระเราต้องเอาผลไม้น้ำถวายขึ้นหิ้งพระไหมครับไม่จำเป็นการบูชาแบบนั้นถามว่าทำได้ไหมทำได้ เรียกว่าอามิสบูชามีผลไหมมีผล อามิสบูชาแต่ไม่สู้การปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชาพระองค์บอกว่าอามิสบูชาถวายข้าวถวายน้ำไม่ได้แก่พระองค์พระองค์บอกว่าไม่ถึงแก่พระองค์เลยเพราะอะไรพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว แต่อยากจะบูชาพระองค์อย่างสูงสุดไหมล่ะถ้าอยากจะบูชาพระองค์อย่างสูงสุดปฏิบัติบูชาด้วยการอะไรฟังธรรมพระองค์แล้วนำหลักธรรมที่พระองค์สอนดีแล้วเนี่ยไปปฏิบัติตามให้ได้แก้ไขตัวเองให้ได้นั่นคือสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้มาตรัสรู้เพื่ออะไรเอาธรรมนี้มาบอกสอนแก่เราให้เราเดินจากความทุกข์นี้เนี่ยคือเจตจำนงของการสอนธรรมะไม่ใช่การสอนธรรมะเพื่อการมาถวายข้าวถวายน้ำผลหมากรากไม้เพื่อลาภสักการะเงินทองไม่ใช่แต่พระองค์ปรารถนาให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองให้ได้ในปัจจุบัน ดังนั้นไม่ได้ผิดแต่ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ไปปฏิบัติบูชาเดินจงกรมนั่งสมาธินี้เป็นการบูชาพระเจ้าอย่างสูงสุดเหนือกว่าตัวนี้แบบเทียบกันไม่ได้ไม่ต้องเสียเงินแต่ใครพอใจในการทำสามารถทำได้ไม่ได้ผิดอะไรแต่ใครรู้สึกอยากจะประหยัดตังค์ตัวนี้มันเสียตังค์ไม่จำเป็นต้องทำตัวนี้ก็ได้ไปปฏิบัติบูชาเลย อาจารย์ถามว่าเราเวลาเรามีลูกระหว่างลูกเนี่ยทำตามคำสอนเรากับลูกซื้อของมาให้เราเป็นประจำเราชอบอะไรมากกว่ากัน ลูกชั่วมากเลยแต่ซื้อของให้เป็นประจำเลย ลูกไปค้ายาเสพติดยาเมาทุกอย่างเลยแต่เอาเงินเอาเงินเอาทองมากอบมาโกยให้เรา ลูกทำชั่วแต่ซื้อของให้กับลูกทำดีแต่ก็ซื้อของให้เหมือนกันเราจะเอาอะไร ต้องลูกทำดีเพราะเรามีปรารถนาดีกับลูกตลอดเวลาถูกต้องป่ะ ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรเราจะภูมิใจกับลูกที่ทำทำตามความพอใจของเราได้ทำตามสิ่งที่เราต้องการแนะนำบอกกล่าวเขาได้ถูกต้องป่ะ เพราะเขาเดินตามแนวตามแถวที่เราวางไว้เพราะเรามีความปรารถนาดีกับเขาเช่นเดียวกันกับพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนศาสดาเนี่ยพระองค์เป็นศาสดาของเราก็เปรียบเหมือนพ่อเราอะเราเป็นสาวกเปรียบเหมือนลูกของพระองค์อะจะมีอะไรดีกว่าที่เราเดินตามคำสอนของพระองค์แล้วแก้ไขตัวเองเดินเข้าสู่มรรคนิพพานผลนิพพานตามพระองค์ได้จะมีอะไรดีไปกว่านี้นั่นแหละเรียกว่าการปฏิบัติบูชาดียิ่งกว่าอามิสบูชา